สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบโหนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำความดันโลหิตเท่าไหร่ถึงสูง เสี่ยงเส้นเลือดในสมองแตกนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคความดันโลหิตสูงเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะครับซึ่งคนไทยเนี่ยป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงเยอะมากเลยนะครับและส่วนใหญ่ไม่มีอาการนะครับถ้าเราไม่ได้ตรวจเช็คความดันดูนะครับไม่รู้เลยบางคนเนี่ยมาหาหมอความดันพุ่งขึ้นไปเกินสองร้อยขึ้นไปแบบนี้นะครับเส้นเลือดในสมองแตกมาเลยแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับการตรวจเช็คความดันตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ซึ่งหลายคนตรวจแล้วนะครับแต่แปลผลไม่ได้ครับตรวจออกมาแล้วงงไปหมดว่าเอ๊ะมีค่านู้นค่านี้เต็มไปหมดเลยนะครับว่าความดันโลหิตของเราจะสูงหรือยังนะครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเลยครับว่าความดันโลหิตเท่าไหร่ถึงเรียกว่าสูงนะครับแล้วความดันโลหิตเท่าไหร่ถึงเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดในสมองแตกนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ สำหรับค่าความดันโลหิตจะมีอยู่ สอง ค่าด้วยกันครับ คือค่าซิสโตลิกกับค่าไดแอสโตลิกครับ ค่าซิสโตลิกคือค่าความดันขณะที่หัวใจของเราบีบตัวนะครับ บีบตัวเนี่ยความดันตอนนี้เนี่ยครับจะเรียกว่าซิสโตลิก ส่วนขณะที่หัวใจคลายตัวนะครับ ความดันตอนคลายตัวจะเรียกว่าค่าไดแอสโตลิกครับ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือตัวบนกับตัวล่างนั่นเอง เวลาวัดออกมา มันจะไม่ใช่ค่าเดียวนะครับ เวลาเราวัดอย่างอื่นอย่างเช่นอัตราการหายใจหรือว่าอัตราการเต้นหัวใจมันจะมีอยู่ค่าเดียวถูกไหมครับ แต่ความดันจะมีอยู่ สอง ค่าด้วยกัน หมอก็จะเรียกง่ายๆว่าตัวบนกับตัวล่างนะครับ ถ้าเราวัดออกมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ปกติดีนะครับ ค่าปกติเลยคือต้องได้ค่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ นะครับ คือตัวบนต้องน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวล่างต้องน้อยกว่า แปดสิบ ลงไปแบบนี้นะครับ ในหน่วยมิลลิเมตรประหลอด แบบนี้แสดงว่าความดันโลหิตของคุณปกติครับ แต่ถ้าเราวัดออกมาแล้วได้ค่ามากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด แบบนี้นะครับจะได้รับการวินิจฉัยว่าคุณเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วนะครับ คือตัวบนเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หรือว่าตัวล่างเกิน เก้าสิบ ขึ้นไปแบบนี้ จะเป็นโรคความดันโลหิตสูง แต่ยังไม่ได้อันตรายมากนะครับ เรารีบปรับพฤติกรรมเลยนะครับ การรับประทานอาหารออกกำลังกายจะช่วยลดความดันโลหิตลงมาได้แต่ถ้าเราวัดแล้วนะครับความดันโลหิตสูงมากๆนะครับเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไปแบบนี้ อันนี้เสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดในสมองแตกแล้วนะครับ แต่เมื่อวัดแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ บางทีได้ค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไปแล้วโอ้โหตกใจมากๆเลย ให้ถามตัวเองก่อนครับว่าวัดถูกหรือเปล่านะครับ ซึ่งคนไข้ของหมอส่วนใหญ่วัดผิดกันนะครับ วิธีการวัดที่ถูกต้องเนี่ยต้องวัดตอนเช้าแล้วก็วัดตอนเย็นนะครับ ซึ่งตอนเช้าหลังตื่นนอนมาแล้วนะครับให้อาบน้ำแปรงฟันอะไรให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วเนี่ยมานั่งนะครับในห้องสงบสงบเงียบๆเลยนะครับอ่าประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีให้เราไม่เหนื่อยก่อน หลายคนเนี่ยขึ้นลงบันไดแล้วมาวัดเลยความดันพุ่งกระฉูดเลย อันนี้จะไม่ค่าเป็นได้ค่าที่ไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นให้นั่งพักก่อนให้หายก่อนนะครับ จะ สิบ นาที สิบห้า นาทีได้เลย นั่งในห้องสงบสงบเสียงไม่ดังนะครับอ่าหรือว่ามีอะไรมารบกวนร่างกายทำให้ร่างกายไม่เครียด จากนั้นก็นั่งวัดได้เลยนะครับ ได้ค่ามาแล้วเนี่ยแนะนำว่าตอนเช้าให้วัด สอง ครั้งนะครับ วัดเสร็จแล้วให้พักอีก หนึ่ง นาที แล้วก็วัดซ้ำอีกหนึ่งนาทีจะได้สองค่าออกมาให้เราจดไว้ก่อนนะครับอ่าตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองนะครับต่อมาตอนเย็นนะครับก่อนนอนก็วัดอีกสองครั้งนะครับพักให้หายเหนื่อยก่อนเช่นกันนะครับอ่าไม่ใช่ไปไปวิ่งมาเสร็จมันวัดความดันก็สูงเช่นกันดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้พักให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นค่อยวัดนะครับสองครั้งเหมือนกันดังนั้นในหนึ่งวันเราจะได้ค่าออกมาสี่ค่าถูกไหมครับอ่าเอาค่าสี่ค่านั้นเอามาบวกกันแล้วก็เฉลี่ยเลยครับว่าได้ค่าความดันเท่าไหร่อันนั้นแหละครับจะเป็นค่าความดันที่น่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับสรุปนะครับความดันโลหิตเท่าไหร่ถึงสูงเสี่ยงเส้นเลือดในสมองแตกครับอันดับแรกนะครับความดันโลหิตจะมีอยู่สองค่าด้วยกันนะครับคือตัวบนกับตัวล่างสำหรับคนปกติคือมีค่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดครับแต่ถ้าวัดออกมาแล้วได้ค่ามากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ แสดงว่าคุณเริ่มมีความดันโลหิตสูงแล้วนะครับอาจจะต้องปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารหรือว่ารับประทานยาแล้วครับแต่ถ้าวัดออกมานะครับได้ค่ามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรประหลอดแบบนี้สูงมากๆแล้วนะครับเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดในสมองแตกได้แต่อย่างไรก็ตามต้องวัดให้ถูกวิธีด้วยนะครับถ้าวัดที่บ้านแนะนำว่าให้วัดตอนเช้าตอนเย็นอย่างละสองครั้งนะครับและนำค่าทั้งหมดเนี่ยนำมาเฉลี่ยกันก็จะได้เป็นค่าความดันโลหิตที่แท้จริงนะครับแนะนำเลยครับลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับใครที่มีเริ่มอายุเยอะนะครับเกิน สามสิบห้า ปีขึ้นไป สี่สิบ ปีขึ้นไปแม้ว่าจะไม่มีอาการนะครับหรือว่ามีใครที่คนในครอบครัวมีประวัติความดันโลหิตสูงนะครับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายแบบนี้อย่าลืมตรวจเช็คความดันในเลือดของคุณนะครับเพราะว่าอาจจะสูงแล้วก็ได้จะได้รีบปรับพฤติกรรมแล้วก็รับประทานยาต่อไปนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย